ที่นี่คือเขาหล่นผจญภัยจังหวัดนครนายก จะมีลานกลางเต็นท์และจุดชมวิวด้านบน เครื่องเล่นจิ้งจอกเวหา แต่ตัวนี้ เล่นไม่ได้แล้วครับ ไปดูวิวด้านบนกัน ตอนนี้เป็นช่วงเย็น ฝนทำท่าจะมานะครับเนี่ย เดือนมิถุนาด้วยช่วงหน้าฝนพอดี ทางขึ้นไปข้างบนก็จะประมาณนี้แหละ ลุยๆกันหน่อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นนะครับ จริงมีเดิน มีทางเดินเลาะไปด้านข้างนะครับ จะขึ้นง่าย แต่ผมจะขึ้นลัดตรงนี้เลย พักชมวิวระหว่างทาง พักหอบนิดนึง ใกล้แล้วอีกนิดเดียว ด้านล่างตรงนู้นจะมีศาลา เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บน จุด ยอดหิน ด้านนู้นจะมองเห็นวัดเขานางบวช จะเป็นคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้ แล้วก็จะมองเห็นพระพิฆเนศ จังหวัดนครนายก เดี๋ยวทริปหน้าที่ผมจะเข้าไปถ่ายทำดูครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็นที่เที่ยวที่แบบคนมาเที่ยวกันเยอะพอสมควร แต่ช่วงช่วงนี้ดูเหมือนถูกปล่อยร้าง แต่ถ้าจะขึ้นมาชมวิว มานั่งเล่น รับลม ยังขึ้นมาได้นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ จะไปอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งนู้น ใกล้ๆกันนะครับ เดินข้ามไปฝั่งนู้นดู ทางเดินก็จะประมาณนี้เลย ก็เดินไม่ยากเท่าไหร่นะครับ พอสมควร ครับ จะมีขึ้นไปนั่งเล่นข้างบน เห็นมีน้องๆมานั่งเล่นชมวิวกันอยู่นี่ตอนนี้ ผมจะขึ้นไปบน นั้น ปีนหินนิดหน่อย มาทางลัดก็แบบนี้แหละครับ ต้องยอมลำบากนิดหน่อย ฝั่งนี้ก็มีศาลานั่งพักนะครับ <coughs> ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเขื่อนขุนด่านปราการชล
Wow.
จะมองเห็นเขื่อนไกลๆ แนวเขื่อนไกลๆนู่นครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ยามเย็นบนเขาหล่นผจญภัย นี่ครับ ผมได้ขึ้นมาจุดชมวิวด้านบน เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นอีกครับ น่าจะเป็น ที่ไหว้พระหรือเปล่า ไปดูกัน จะเป็นถ้ำเล็กๆนะครับ มี พระอยู่ด้านใน เรามาถึงแล้วเราก็กราบไหว้กันครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อยครับ วิวข้างบนตรงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ด้านนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีชุมชนชาวบ้านอยู่นี่ครับ ที่เห็นไกลๆนั่นเป็นทิวเขาใหญ่นะครับ เพราะที่นี่อยู่ไม่ห่างจากเขาใหญ่ ด้านฝั่งนครนายก เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปตรง ริมผาตรงทางขึ้นมา ตรงนั้นยังไม่ได้ไปครับ ผาทางขึ้นจะอยู่ด้านนี้ครับ แต่ เริ่มจะมืดแล้ว ผมก็ไม่ค่อยกล้าไปเท่าไหร่ เพราะมันจะเป็น ป่านิดหน่อย กลัวงูครับ เลยต้องขอลงก่อน เดี๋ยวผมจะลัดลงด้านนี้เลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลา แต่ก็ อันตรายนิดหน่อย แต่ต้องลงแบบระวังให้มาก โอ้เป็นหินก้อน ต้องระวังให้มากเลยนะครับ ลื่นได้ แบบนี้ ลงมาถึงที่จอดรถอย่างปลอดภัย